สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอพรีวิวหลักสูตรออนไลน์ หลักสูตรการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วยหลักคิด และเครื่องมือ พี ดี ซี เอ กันครับ หลักสูตรนี้นะครับเราจะพูดถึง แนวคิด แบบ พี ดี ซี เอ หรือส่วนตัวผมเรียกว่า พี ดี ซี เอ Mindset นะครับ พี ดี ซี เอ นะครับถ้าเราคร่าวๆเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ช่วยในเราช่วยให้เราเนี่ยปรับปรุงหรือพัฒนาการทำงานของเรา ปรับปรุงการดำเนินชีวิตของเรา ปรับปรุงนะครับกระบวนการต่างๆของเราให้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นอัน ถ้านะครับท่านใด กำลังหาเครื่องมือในการปรับปรุงการทำงานหรือพัฒนา ประสิทธิภาพ ในองค์กรหรือในการทำงานหรือในการดำเนินชีวิตของท่าน พี ดี ซี เอ เป็นเครื่องมือที่ช่วยท่านได้นะครับงั้นหลักสูตรนี้นะครับจะประกอบไปด้วยหนึ่งเลยนะครับเราจะเรียนรู้ทฤษฎีของ พี ดี ซี เอ กัน พี ดี ซี เอ นะครับมีความหมายมีนิยามในเชิงของการทำงานอะไรบ้าง เราสามารถใช้ พี ดี ซี เอ ประยุกต์ใช้กับเรื่องอะไรได้บ้าง นะครับ และอันถัดไปคือเรื่องของหลักคิดแบบ พี ดี ซี เอ พี ดี ซี เอ Mindset นะครับต้องมีหลักคิดแบบไหน นะครับรวมถึงอุปสรรคต่างๆในการใช้ พี ดี ซี เอ นะครับให้ได้ผลเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ หลังจากนั้นหลักสูตรนี้เราก็จะพูดถึงเครื่องมือครับเครื่องมือต่างๆที่ช่วยให้เราวิเคราะห์เช่น Seven Ways นะครับ ในการปรับปรุงของเราเนี่ยแน่นอนเราต้องค้นหาความสูญเปล่าและจัดการความสูญเปล่านั้นเพื่อทำให้งานเรามีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเราจะมาเรียนรู้กันครับว่า Seven Ways เนี่ยมีความสูญเปล่าอะไรบ้างและก็นึกเชื่อมกลับไปที่งานของเรานะครับเราลองค้นหาดูว่า ในงานของเรามีความสูญเปล่าตัวไหนอยู่เสร็จแล้วเครื่องมืออันถัดไปก็คือเรื่องของกระบวนการคิดต่างๆทักษะการคิดในการจัดการปรับปรุงการทำงานตั้งแต่การคิดแก้ปัญหาการคิดเชิงวิเคราะห์การคิดเชิงสร้างสรรค์หาไอเดียใหม่ๆการคิดเชิงกลยุทธ์ในการตัดสินใจและการคิดเชิงระบบในการมองถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้กันในหลักสูตรนี้และเครื่องมือ อี ซี อาร์ เอส เครื่องมือในการปรับปรุงการทำงานครับ Eliminate นะครับอะไรที่เราสามารถ นะครับกำจัดหรือยกเลิกได้หยุดได้ นะครับ Combine อะไรที่เราสามารถรวบรวมควบรวมทำด้วยกันรวมไว้ด้วยกันได้เพื่อให้มันกระชับขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้น Rearrange การสลับสับเปลี่ยนมีอะไรบ้างที่เราสามารถสลับเพื่อให้มัน ง่ายขึ้นแทนที่จะต้องไปรอคอยเราสลับแล้วให้มันสะดวกขึ้นนะสลับพื้นที่สลับ คนสลับทีมนะครับ และ Simplify คือการทำให้มันง่ายขึ้นนะครับสะดวกขึ้นอาจจะใช้เทคโนโลยีเครื่องมือต่างๆเข้ามาช่วยนี่คือเครื่องมือที่นะครับช่วยสร้างแนวคิดเรื่องของ พี ดี ซี เอ ได้ นะครับแล้วก็เรื่องของการวางแผนงานวางแผน Action Plan นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น เนื้อหาของหลักสูตรออนไลน์การปรับปรุงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยหลักคิดแบบ พี ดี ซี เอ ครับ